วันนี้นะคะกับข้าวหมอลำนามวิหคของเรานะคะ ต้มไก่โดยแม่พูนแม่หอยนะคะ พี่น้องเบิ้งค่ะ ไก่ล้วนๆค่ะมีแต่เนื้อล้วนๆค่ะ
ไปมันไล่สดอย่างเดียวเลย
บู๊ยระเบิงเนี่ยค่ะพี่น้องพู้นน่ะ
แต่ติ้งขึ้นโทรศัพท์เพิ่นเลยติ้งติ้งเจ้าไล่สดแล้ว
ครับติ้งขึ้นกับเบิ้งให้แน่ค่ะ ขอบคุณพ่อหลายๆอุ้ยระเบิงเป็นตาสะอ่อนสองหม้อเด้อค่ะพี่น้อง สองหม้อนะคะสองหม้อ มีถ้วยโฟมพร้อมแม่นบ่แพร
ครับมีครับ
มีถ้วยโฟมพร้อมนะคะ กับข้าวหมอลำวันนี้นะคะ
เพิ่นสั่งเพจได้ธรรมดาบ่ได้เป็นเพื่อนเพิ่นใน Facebook ได้แต่ว่ามันติ้งขึ้นเลย
นี่ ใส่เห็ดเฟียงใส่ มะเขือเทศนะคะ ป๊าดต้มยำระเบิงบักพริกเผาค่ะพี่น้อง มาเด้อมากินนำกันค่ะพี่น้อง FC หมอลำนามวิหคเฮานะคะ สองหม้อใหญ่ๆวันนี้ค่ะพี่น้อง บ่าวแพรตักเอาแม่บ่าวแพร
ครับผม
อันนี้บ่าวแพรนะคะบ่าวแพรช่างไฟนะคะ The Lighting หมอลำนามวิหคนะคะช่อง YouTube ค่ะ ตักเอาเลย เพิ่นเฮ็ดเป็นตอนใหญ่เลยเด้บ่แม่นเฮ็ดตอนน้อยๆเด้พี่น้องเป็นโตบ่แม่นโครงไก่เด้พู้นน่ะ
คือมีแต่ตอนใหญ่
ไม่ใช่โครงไก่นะคะ
นี่
พู้น
ส่งให้เราไปหนังหนู
เนื้อไก่ เนื้อไก่ล้วนๆ ค่ะ มีถ้วยโฟม มีถ้วยโฟมแจกพร้อม
จังหวัดหนูก็อยากส่ง
นี่ค่ะ
ฟ้าตอนใจ
ตอนไก่ล้วนๆ บ่าวแพรค่ะสุริยานะคะพี่น้อง ฝากติดตาม Facebook เพิ่นเด้อค่ะสุริยานะคะ
ครับผม
สุริยาปาสา
ครับผมภาษา
ช่อง YouTube The Lighting หมอลำนามวิหคนะคะ
ครับผมฝากด้วยครับ
ชายแท้ยิ้มหวานน่ารักนะคะพี่น้องพุ่น กินกับผู้ใดล่ะตักไปนี่
มีผู้เดียวครับมีน้อยเดียวจ้ะ
อันนี้ดาบตึงค่ะ
สวัสดีครับ
ดาบตึงค่ะพี่น้องคนขยันแห่งบ้านพักหมอลำของเรานะคะ พี่น้องก็สิเห็นยายไฝ ถ่ายคลิปเล่าหลายคลิปแล้วสำหรับดาบตึงนะคะ มื้อนี้ฝนตกค่ะพี่น้องค่ะสถานที่ก็อาจสิแฉะจักหน่อย ค่ะ อันขาวๆนั่นคือน้องสุดใจค่ะมานอนเฝ้าหม้อแนวกินนะคะโอ๊ยมานอนเจียกคักแท้ลูกเอ้ย นั่นนั่นไปขึ้นไปนอนเทิงเรือนพุ่นเด้บัดนี้ปิดไว้ค่ะบัดนี้ อันนี้แม่พูนนะคะแม่พูน
ดีค่ะ
แม่ครัวผู้เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ตั้งแต่ฤดูกาลแรกจนฮอดฤดูกาลนี้นะคะปิดไว้ค่ะ
ต้มยำไก่
โอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ หม้อบักใหญ่ สองหม้อเลยค่ะหัวหน้า ค่ะ หัวหน้าตั้มนะคะ สวัสดีค่ะหัวหน้า
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆของแม่ไฝทองนะครับผม เมื่อนี้ออกมาเบิ่งแนวกินครับไลฟ์สดนำคือกันครับ
ครับ
อันนี้เป็นอาหารจาก พี่ๆแม่ๆ ทางไลฟ์16ครับ ที่ได้เมตตานะครับผม
อืม
โอนเงินมาให้ แม่ครัวของนามวิหคเสียงวิหคเราได้ทำอาหารให้ ทีมงานไลฟ์สดกินครับผม เมื่อวานก็เป็น
เมื่อวานนี่เป็นข้าวขาหมู
ข้าวขาหมูครับแม่
ข้าวขาหมูแล้วก็ไข่พะโล้
ครับผมส่วนมื้อนี้เป็นนี่ครับผมต้มน่องไก่
ข้าวขาหมู
มีแต่น่องมีแต่เนื้อล้วนๆเลยครับผม
มีแต่เนื้อล้วนๆเลยค่ะ
ใช่ครับผมแล้วก็เมื่อวานก็มีเครื่องดื่มด้วยมีสปอนเซอร์
สปอนเซอร์กับเอ็มร้อย
มื้อนี้ มื้อนี้ก็มีอยู่
ใช่ครับ วันนี้ก็ยังมี
ว่า
อ๋อวันนี้ก็มี
กำลังสปอนเซอร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ ให้คนละ2ขวดเลยนะ ให้ทั้งสปอนเซอร์ทั้งเอ็มร้อยเลยนะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณแม่ๆมากๆครับพี่ๆแม่ๆที่เมตตาพวกเรานะครับผมหมอลำเสียงวิหคนะครับขอบคุณด้วยครับผม
ครับ ขอบคุณหัวหน้าหลายๆ
อันนี้ก็สองหม้อใหญ่ๆเลยครับผม